นี่นะเบนซ์ง่ายๆเลยเดี๋ยวกูอธิบายให้มึงดูกติกามันอยู่อย่างนี้เนี่ยเห็นแขนซินใช่ไหมมึงก็มายืนตรงกลางแบบนี้แล้วมึงก็โยก โยกไปซ้ายทีมากลางทีมาขวาทีอย่าให้หัวเนี่ยไปโดนแขนเนี่ยเห็นไหมซ้าย กลางขวา เห็นไหมง่ายๆเลยมึงทำได้ไหมเนี่ย
ก็ได้อยู่พอน่าจะได้น่าจะได้อยู่นะ
เดี๋ยวถ้ามึงทำได้เนี่ยเดี๋ยวมื้อนี้กูจ่ายแล้วก็ค่าหมอนวดคืนนี้เดี๋ยวกูก็จ่ายให้ด้วยโอเคไหม
จริงเหรอวะ
จริงดิ
เฮ้ยเอาดิ
อ่ะซินมานี่
หลบซ้ายหลบขวาใช่ไหมไหนทำยังไงนะ
กูว่ามึง มึงเป็นคนเก่งอยู่แล้วมึงเป็นคนเข้าใจง่าย
ทำยังไงนะทำยังไงนะ
อ่ะมึงลองเอาแขนขึ้นมา
อ่า
ปุ๊บ กูมาย่อตรงนี้ขึ้นหนึ่ง
อ่า
โยกซ้ายทีกลางแล้วก็โยกขวาที
เอาให้ ห้ามให้ห้ามให้โดนแขนใช่ไหม
ห้ามให้โดนแขนใช่
อ๋อโอเค
จะจะลอง
ไอ้กูอะ
ลองซ้อมดูก่อนไหม
ได้เหรองี้ไหม
เฮ้ย นี่รู้เร็วนี่หว่า
ไม่ต้องซ้อมแล้วมาเลย ถ้ากูทำได้มึงเลี้ยงอะไรนะ
กูเลี้ยงข้าวเดี๋ยวข้าหมอนวดกูก็จ่าย
เฮ้ยนี่นี่สำคัญ ฮะ
หมอนวด
เออเนี่ยสำคัญ
จ่ายให้พิเศษเลย
เฮ้ยจับกระใสด้วยนะเว้ย
ไอ้ที่เป็นข่าวนี่มึงก็เปล่าที่บอกว่าไปนวดแล้วไม่จ่าย
อืมไอ้โจ๊กไอ้แหลมเพียวเสียบ
เฮ้ยมึงปิดดีๆดิเห็นไหมเห็นไหมนี่เลขอะไร
เลขสอง
อ้าวเฮ้ยมึง
กูเดากูเดาแหมกูก็มีไหวพริบนะ
อ๋อ
อ่าเอายังวะ
มันเห็นจากช่องนี้หรือเปล่าวะจมูกใหญ่มันดัน
นี่รูจมูกกู
อ๋อโอเคอ่ะมึงจับแขนกูไว้แล้วก็จะได้รู้ตำแหน่งอ่ะ
ไหนวะ
อยู่นี่อยู่นี่ อ่าโอเค
โอเค
เริ่มเลยนะ
อ่า
เอาเอาสัก ห้าสิบครั้งเนาะนับเลขด้วยนะ
ได้ได้ห้าสิบครั้งนะ
โอเค
อ่าดูดูองศาก่อนเอาอันนี้โอเค
อ่าโอเค
อันนี้อย่างนี้เนาะอ๋ออย่างนี้อย่างนี้เนาะ
ใช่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 นับด้วยนะนับด้วยนะ
โอเคนะ
โอเค
พร้อมยัง
พร้อม
เอานะ
นับด้วย
หนึ่ง สอง สาม สี่
ดังๆหน่อย
หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดเฮ้ยมันก็ไม่ยากนี่หว่า
เฮ้ยเก่งมากเลยเบน
สามสิบสี่
ไม่โดนแขนกูเลยเว้ย
ห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดเฮ้ยเพื่อจับกระสายไว้เพื่อหมอนวดยี่สิบ โอ้ยโคตรผิวอ่ะโอ้ยคนธรรมดาทำไม่ได้เนี่ยโอ้โหคือมันต้องฝึกมาเป็นหลายทศวรรษอะแต่ผิวอย่างเงี้ย นี่สามสิบสองสามสิบหกสามสิบเจ็ดสามสิบแปดเฮ้ยทำไม สามสิบ สี่สิบสี่สิบห้าสี่สิบหกสี่สิบเจ็ดทำไมเงียบจังวะฮะทำไมเงียบจังวะแสนแปดสี่
คุณครับ คุณครับ
ฮะครับ
เอ่อเก็บตังค์หน่อยครับ
อะไรนะ
เก็บตังค์ครับ ครับ เก็บตังค์
อ้าว
ไปหมดแล้วครับ เขาบอกว่าให้ผมมาคิดตังค์แล้วก็มาเก็บตังค์กับพี่ครับ บอกว่าพี่จะเป็นเจ้าภาพมื้อนี้
กู
ครับ เห็นบอกว่าพี่แพ้
เอาแล้ว
แพ้อะไรสักอย่าง
ไอ้เวรพวกนั้นไปไหนหมด
อ๋อไปหมดแล้วครับ
มันทำอย่างนี้อย่างนี้ให้ผมเล่นเกมอะ สรุปให้กูจ่าย
ไม่รู้ ผมไม่รู้พวกพี่ตกลงยังไงกันอ่ะ นี่ครับ
ไอ้ป๊อตไอ้
แปดร้อยห้าสิบครับ
กูจ่าย
อ่ะก็เหลือมึงคนเดียวอะครับ
โดนอีกแล้วไอ้ ป๊อตไอ้หัวคุยเฮ้ยพี่งั้นพี่ลองเล่นอย่างนี้ไหมอย่างนี้อย่างนี้นะโอ้ดีมากถ้าถ้าพี่ทำได้นะเดี๋ยวผมจ่ายให้ทิปพันหนึ่งเลย ให้ทิปพันหนึ่งเลยนะลองหลับตาดูไหนเดี๋ยวลองดูนะ นี่นี่นี่เฮ้ยอย่ายกสูงเหม็นเปรี้ยว พอดีพอดีโอเคอย่างนี้นะอ่ะลองปิดตานะ อ่ะโอเคนะอ่ะอ่ะลองจับแขนผมนะแล้วลองทำดูนะ ทำดูนะอ่าโอเค
ยังไงนะครับย่อใช่ไหมครับ
หนึ่ง อ่ะย่อย่อใช่หนึ่งสองสาม
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
เดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้น
แปด
ใช่ไม่ใช่อย่างนั้น
กูไม่ได้โง่จ่ายตังค์มา